เอาละครับสำหรับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับที่เราได้ติดตามกันมาทั้งฤดูกาลครับตอนนี้ก็แทบจะการันตีบทสรุปนะครับแชมป์พรีเมียร์ลีกไปเป็นที่เรียบร้อย เนื่องจากตอนนี้ลิเวอร์พูลนะครับจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ขออีกแค่1แต้มเท่านั้นครับก็จะการันตีเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับในฤดูกาลล่าสุดนี้ทันทีครับและวันนี้ก็จะมาเปิดทำเนียบนะครับ6ทีมที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยเร็วที่สุดครับจากการที่อาร์เซนอลครับทำได้เพียงแค่เปิดบ้านเอมิเรตสเตเดียมครับเสมอกับคริสตัลพาเลซมา 2-2 ครับทำให้ภาพการได้ฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับในฤดูกาลนี้ของลิเวอร์พูลเนี่ยก็ชัดขึ้นไปอีกครับเพราะพวกเขาเนี่ยก็ต้องการเพียงอีกแค่1แต้มนะครับเป็นอย่างน้อยจาก 5 นัดที่เหลือครับสำหรับการการันตีเป็นแชมป์ทุกอย่างครับก็อาจจะจบลงอย่างเป็นทางการในวันอาทิตย์ที่ 27 เมษายนนี้เลยก็ได้ครับเมื่อลิเวอร์พูลครับก็จะได้เปิดรังแอนฟิลด์ครับเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าทีมของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตครับก็จะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับในนัดที่ 34 ของฤดูกาลและในวันนี้ครับเราก็จะมาย้อนดูกันว่าทีมที่ได้แชมป์นะครับพรีเมียร์ลีกเนี่ยเร็วที่สุด 6 ทีมแรกคือทีมไหนกันบ้างครับทีมแรกเลยครับอาร์เซนอลครับในซีซั่นที่ 2003-2004 ครับได้แชมป์หลังจากผ่านไปทั้งหมด 34 นัดครับฤดูกาลนั้นครับอาร์เซนอลเนี่ยก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมครับถึงขั้นที่ว่าไม่แพ้ใครในลีกครับตลอดทั้งซีซั่นเลยโดยพวกเขาการันตีเป็นแชมป์ครับในเกมที่ 34 ของฤดูกาลครับแถมยังเป็นการฉลองแบบแสบสันอีกครับเพราะว่ามันก็เกิดขึ้นครับในเกมที่พวกเขาบุกไปเสมอกับสเปอร์ครับคู่อริตลอดกาลที่สกอร์ 2-2 ครับที่ไวท์ฮาร์ทเลนครับและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทำได้ในฤดูกาลที่ 1999 ถึงปี 2000 ครับพวกเขาได้แชมป์หลังจากผ่านไปทั้งหมด 34 นัดเช่นกันครับแม้ว่าซีซั่นนั้นครับทีมของกุนซือเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะครับจะเจอปัญหากับเรื่องผู้รักษาประตูพอตัวหลังจากที่ปีเตอร์เชไมเคิลครับได้บอกลาทีมไปแล้วปีศาจแดงต้องใช้งานมาร์คบอสนิสครับแล้วก็มัสซิโมเตียบี้ครับมาเฝ้าเสาแทนแต่ว่าแมนยูไนเต็ดครับก็ยังแกร่งนะครับกว่าทีมร่วมลีกเนี่ยจนการันตีเป็นแชมป์ตั้งแต่ตอนที่เหลือโปรแกรมครับอีก4นัดโดยเกมที่พวกเขาการันตีแชมป์ครับก็คือเกมที่บุกไปชนะเซาท์แฮมป์ตัน3-1ครับและทีมต่อมาครับก็ยังคงเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทำได้ในฤดูกาลที่ 2012-2013 ครับพวกเขาได้แชมป์หลังจากผ่านไปทั้งหมด 34 นัดเช่นกันครับนั่นคือฤดูกาลสุดท้ายครับที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ยได้ทำงานในฐานะกุนซือของแมนยูไนเต็ดครับและเป็นซีซั่นสุดท้ายจนถึงตอนนี้ของทีมสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ครับที่ได้ฉลองแชมป์ด้วยโดยการเข้ามาของโรบินฟานเพอร์ซี่ครับคือหนึ่งในปัจจัยหลักเลยครับที่ทำให้ทีมชุดนั้นเนี่ยประสบความสำเร็จซึ่งเกมการันตีแชมป์ครับที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยก็เปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้ด้วยสกอร์ 3-0 นั้นฟานเพอร์ซี่ครับก็ทำแฮตทริกได้ด้วยครับและทีมต่อมาครับจากเมืองแมนเชสเตอร์เช่นกันครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำเอาไว้ได้ครับในซีซั่นที่ 2017-2018 ครับพวกเขาก็ได้แชมป์หลังจากผ่านไปทั้งหมด 33 เกมเท่านั้นครับซีซั่นนั้นแมนซิตี้เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมครับจนโกยไปได้ทั้งหมด 100 แต้ม ซึ่งก็ทำให้พวกเขาครับเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกครับทีมเดียวจนถึงตอนนี้ครับที่เก็บแต้มเนี่ยได้เยอะถึงขนาดนั้น ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเนี่ยจะการันตีแชมป์ลีกได้ตั้งแต่ตอนที่ยังเหลือเกมนะครับในลีกเนี่ยให้เล่นอีก 5 นัดที่จริงแมนซิตี้ก็ยังไม่ได้การันตีเป็นแชมป์ตอนที่บุกไปชนะสเปอร์ 3-1 ได้ถึงเวมบลีย์ในการลงเล่นนัดที่ 33 นะครับของพวกเขาเมื่อวันที่ 14 เมษายนปี 2018 แต่ว่า 1 วันหลังจากนั้นครับแมนยูไนเต็ดทีมเดียวครับที่มีโอกาสแย่งแชมป์ไปจากพวกเขาเนี่ยก็ได้ดันไปแพ้เวสต์บรอมวิชอัลเบียน 1-0 คาบ้านครับทำให้เรือใบสีฟ้าก็ได้ฉลองแชมป์กันทันทีครับและทีมต่อมาครับแมนยูไนเต็ดอีกเช่นกันครับทำเอาไว้ได้ในซีซั่นที่ 2000 ถึง 2001 ครับพวกเขาได้แชมป์หลังจากผ่านไปทั้งหมด 33 นัดครับ เมื่อวันที่ 14 เมษายนปี 2001 ครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็เอาชนะโคเวนทรีซิตี้ไป 4-2 ครับ และในอีกไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้นครับอาร์เซนอลเนี่ยก็กลับพลาดท่าครับแพ้มิดเดิลสโบรไป 3-0 คาบ้าน ซึ่งผลการแข่งขันที่แตกต่างกันครับก็ส่งผลให้แมนยูไนเต็ดการันตีแชมป์ในวันนั้นทันทีครับ และก็ทีมสุดท้ายนะครับที่ทำเอาไว้ได้ดีที่สุดครับก็คือลิเวอร์พูลครับในซีซั่นที่ 2019-2020 ครับพวกเขาก็ได้แชมป์หลังจากผ่านไปทั้งหมดเพียงแค่ 31 เกมเท่านั้นครับหงแดงก็ได้แชมป์นะครับจากลีกสูงสุดเป็นครั้งแรกครับในรอบ 30 ปี แถมก็ยังได้แชมป์นะครับในแบบที่สวยหรูซะด้วย เพราะนั่นคือทีมชุดที่ได้แชมป์เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกครับ จากการที่แชมป์ครับมันรู้ผลตั้งแต่ตอนยังเหลือโปรแกรมอีกถึง 7 นัดครับทั้งนี้ครับในเกมลีกนัดที่ 31 ของฤดูกาลนั้นลิเวอร์พูลครับก็เปิดบ้านถล่มคริสตัลพาเลซไป 4-0 ในวันที่ 24 มิถุนายนปี 2020 ครับซึ่งที่จริงตอนนั้นครับพวกเขาก็ยังไม่ได้การันตีแชมป์นะแต่ว่า 1 วันหลังจากนั้นครับแมนซิตี้เนี่ยก็ออกไปแพ้เชลซี 2-1 ครับและนั่นก็กลายเป็นว่าทำให้แต้มเนี่ยขาดทันที และนี่ก็คือ 6 ทีมของพรีเมียร์ลีกครับที่ได้แชมป์เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับและพี่ๆครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับใน 6 ทีมนี้ หรือว่าเกี่ยวกับการที่เหลือแค่แต้มเดียวลิเวอร์พูลจะเป็นแชมป์นะครับก็มาคอมเมนต์และพูดคุยเพิ่มเติมกันได้ครับ